ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้เนาะครับผมเนาะ กะพาพี่น้อง FC แฟนคลับของอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผม มาลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลไปพร้อมๆ กันพี่น้องเนาะครับผมเนาะ ลุ้นไปนำกัน ตอนนี้กำลังออกเลขท้าย 3 ตัวนะครับผมเนาะ ครั้งที่ 1 พี่น้อง เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ลุ้นไปนำกันพี่น้อง <laughs> คลิปนี้อาจจะบ่ได้เว้าหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 389 389 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1
นี่คือเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 อยู่เนาะครับผมเนาะ เฮากะมาลุ้นเลขล่าง แล้วกะสองตัวล่างเนาะครับผม แล้วกะรางวัลที่ 1 ไปนำกัน บ่แน่ล่ะพี่น้อง พี่น้อง FC แฟนคลับอีหล่าน้อยเฮาอาจจะโชคจะหมานกันได้ แม่นบ่พี่น้องว่าเนาะครับผม พี่น้องล่ะ พากันได้เสี่ยงโชคบ่เนาะครับผมเนาะ อันนี้ดูด้วยความบันเทิงนะพี่น้อง บ่าวอีสานจะย้ำอยู่ตลอดเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดบ่มักเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ผู้ใดบ่มักเรื่องตัวเลขเนาะครับผมเนาะ กะขอให้เบิ่งด้วยความบันเทิงนะครับผม ซึ่งเราสนับสนุนเนาะครับผมเนาะ นั่นก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับผมเนาะ ส่วนการพนันเฮาบ่สนับสนุน อันนี้บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ การเล่นเนาะครับผมเนาะ ก็ต้องเล่นให้มีขอบเขตพี่น้อง เล่นให้มีสติ มี 100 ซื้อจัก 5 จัก 10 เนาะครับผมเนาะ พอได้ลุ้น พอได้ให้หัวใจได้สูบฉีดเลือดในหัวใจได้ทำงาน ได้ตื่นเต้น ได้ลุ้นนำหมู่เนาะครับผมเนาะ บ่แม่นว่ามี 100 ซื้อหมด 100 ซื้อหมด 120 ซื้อหมด 200 จนเป็นหนี้เป็นสิน อันนี้บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอว่าบ่เห็นด้วยเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวออกครั้งที่ 2 พี่น้อง
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 239 239 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 239 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหนึ่งครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
เลขท้าย 2 ตัวพี่น้อง เลขท้าย 2 ตัว มาลุ้นกันเนาะครับผมเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6
งวดนี้บ่าวอีสานกะซื้อลอตเตอรี่เนาะครับผมเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไป
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
หลายใบเติบพี่น้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหลักหน่วยคือ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ คุณณัฐยา กาญจนะ
โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง
ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดิน
โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง
และหลักสิบคือ
โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง ขอให้ทุกคนโชคหมานไปนำกันพี่น้อง
ผู้อำนวยการส่วนคดีและละเมิดสำนักการสอบสวน
แฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮา
พร้อมแล้ว
มีโชค มีดวงไปนำกัน ตื่นเต้น ตื่นเต้น
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เลขที่ออก 37 37 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เลขที่ออก
37
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว
7
และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบ
มารอลุ้น
ต่อไป
รางวัลที่ 1 ไปนำกันเนาะครับผมเนาะ บัดทีนี้
จำนวนหนึ่งรางวัลค่ะ เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาทนะคะ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มีสองรางวัล เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ มูลสารสนเทศ
มาพี่น้อง รางวัลที่ 1 ใกล้จะออกแล้วเนาะครับผมเนาะ ลูกสุดท้ายแล้ว
จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ลุ้นไปนำกันพี่น้องนะครับผมเนาะ ซึ่งบ่าวอีสานอาจสิหมดลุ้นแล้ว <laughs> เพราะต้องบอกก่อนว่าบ่าวอีสานบ่ได้ซื้อใต้ดินเนาะครับผมเนาะ บ่ได้เล่นใต้ดิน
เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
อันนี้ลุ้นเอาใจซอยพี่น้องแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮา
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เลขที่ออก
เลขที่ออกพี่น้อง
458145 458145 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เลขที่ออก 458145 โดยที่รางวัลที่ 1 ค่ะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวน 2 รางวัลนะคะ เลขที่ถูกรางวัลคือ 458144
145 เนาะครับผม
และ
เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง อาการ <laughs> หลังหวยออก เป็นจั่งใดกันแน่นะครับผมเนาะ <laughs> เอ้ย มีผู้ใดโชคผู้ใดหมานบ่พี่น้องเนาะครับผม มีผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับ <laughs> เว้าบ่ออกพี่น้อง ตอนนี้เว้าบ่ออกเนาะครับผมเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดแน่พี่น้อง โชคหมานกันบ่เนาะครับผม ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็สามารถคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะ มาพูดคุยเว้านัวหัวม่วนกันได้เนาะครับผม กะเลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัวเนาะครับผมเนาะ เลขท้ายสองตัว แล้วก็รางวัลที่ 1 ออกไปที่เรียบร้อย มีผู้ใดโชคผู้ใดหมานกันบ่ แบงค์ 20 อีหล่าน้อยเฮาให้พ่อกรรชัยเกือบออกสามตัวหน้าเนาะครับผมเนาะ สามตัวหน้าออก 602 แต่แบงค์ 20 ของอีหล่าน้อยเฮาให้พ่อกรรชัยออก นั่นคือ 206 สลับกัน 602 กับ 206 เลขหน้าสามตัวหน้าเนาะครับผม <laughs> อาการเป็นจั่งใดแน่พี่น้องหลังหวยออกเนาะครับผม นี่ล่ะพี่น้องเล่นพอได้ลุ้นเนาะครับผมเนาะ เล่นพอให้ได้ตื่นเต้น เล่นให้พอได้เลือดได้สูบฉีดในหัวใจเนาะครับผม ถืกก็ดีใจเนาะครับผมเนาะ บ่ถืกเฮาก็บ่ต้องเสียดายหลายแหมพี่น้อง <laughs> อาการเป็นจั่งใดกันแน่ คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังได้นะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ดูด้วยความบันเทิงนะพี่น้อง บ่าวอีสานย้ำอีกครั้งว่าให้ดูด้วยความบันเทิง เบิ่งด้วยความม่วนเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ดีใจนำเนาะครับผมเนาะ โชคไผหมานมัน ดวงไผดวงมัน คือจั่งบ่าวอีสานเว้าอยู่ตลอด การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับผมเนาะ บ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อพี่น้อง เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรานะครับผมเนาะ เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ